สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC มาพี่น้องมาเบิ่ง M6240 มือสองนะครับ หลายคนตามหากันนะ ผมบ่ค่อยได้ถ่าย M62 ปานใดนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าจะขายหยังเนาะ <laughs> ลงไปทุกรุ่นแล้วนะครับผม ก็เลยมาเห็น M62 เออ รถสภาพงามดี ก็เลยอยากลองขายเบิ่งเนาะ M6240 ครับ ปี 2567 นะครับ พ.ศ. 2567 645 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคา 750,000 บาทครับ 750,000 บาท คันรถใหม่กะ 1,90,000 1,90,000 กว่าบาทนะครับ รถใหม่นะ ตัวนี้ 750,000 ครับ มือสองนะครับ รถปี 2567 ใช้งานปีเดียวนะครับ 600 ชั่วโมงนะครับ ได้ใบด้านหน้า ได้ผานหลัง ได้ผานหลังตัวหนึ่งครับ อยากได้ผาน 3 ผาน 6 ผาน 7 เลือกได้นะครับ M62 หลังคาแตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตกใจ <laughs> นะครับ อันนี้บ่ทันเฮ็ดหยัง ก็คือจองแล้ว เช็คให้ใหม่เบิดคันนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับ เฮ็ดให้เดิมๆ ขึ้นเดิมๆ เบิดทุกอย่างครับ คมใบมีดสวยๆ นะครับ นี่ตะแกรงมันขาดกะดัดขึ้นให้ใส่ให้ครบเดิมๆ สวยๆ นะครับ ยางหน้ายางหลังยังเหลืออีกหลายนะครับ ใช้งานได้อีกโดนนะครับ ยางหน้ายางหลังนี่เต็มๆ สีสันก็โอเค มาแบบสภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ 750,000 บาทครับ ดาวน์เริ่มต้นนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 100,000 บาทนะครับเด้อ ดาวน์เริ่มต้น 100,000 บาทนะครับ คันนี้ 100,000 บาทรับรถได้เลยนะครับ ผมจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่ พร้อมใช้งาน จัดส่งให้ฮอดบ้านเลยนะครับ นี่ สภาพดีนะครับ สภาพเดิมๆ เลย 600 ชั่วโมงบ่ต้องห่วงนะครับผม นี่อาจจะมีสี มันถืกน้ำก็จะสีซีดแน่ซื่อๆ นะครับ นี่เห็นปะนะครับ แต่ว่ารถรุ่น M บ่ต้องห่วงครับ ทนนะครับ แข็งทนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังนำครับ ยางหลังนี่เต็มๆ เลย ใส่ได้อีกยาวๆ นะครับ ยางหน้าก็ใส่ได้อีกโดนอยู่นะครับ ผ่อนจังไดนะครับ ดาวน์ 100,000 บาทผ่อนยังไงครับ รายปีมีงวดย่อย 6 ปีนะครับ งวดย่อยเดือนละ 3,000 11 เดือน จ่ายเดือนละ 3,000 3,000 3,000 11 เดือน เดือนที่ 12 มาจ่าย เอาเข้าบ่ได้ <laughs> เดือนที่ 12 มาจ่าย 133,000 บาทครับ 133,000 บาทครับ งวดปีเด้อ งวดย่อย 2,000 งวดปี 133,000 นะครับ รับรถจ่าย 100,000 บาทครับ เข้าไปบ่ได้พี่น้อง อยากพาไปเบิ่งข้างหลังอยู่ มันก็เดิมๆ อยู่นี่แหละ เพราะว่ารถมันใช้งานหน่อยเนาะครับผม แต่ว่ามันเข้าบ่ได้ครับ แคบแฮง จอดก็จอดติดกันคักแน่ โอ้ย เอามาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ บัดนี้ อันนี้ปี 67 600 ชั่วโมง ตัวนี้ปี 66 ครับ 1,600 ชั่วโมง 1,644 ชั่วโมงครับ ปี 2566 ครับ ได้ใบด้านหน้า ได้ผานหลังคือกันนะครับ ราคาเงินสดกะ ตัวนี้ เป็นว่า 700,000 บาทนะครับ 700,000 บาทถ้วนนะครับ 700,000 บาทถ้วน ถืกว่า 50,000 เนาะ ตัวนี้สิดาวน์เริ่มต้นอยู่ 90,000 นะครับ รับรถจ่าย 90,000 บาทเด้อครับเด้อ คันนี้ดาวน์ 90,000 นะครับ ดาวน์น้อยกว่า 10,000 เนาะ แต่ว่างวดก็ต่างกันอยู่นะครับผม งวดย่อย 3,000 คือกันนะครับ งวดปีอยู่ 123,000 บาท 123,000 บาท งวดต่างกันปีละหมื่นนะครับ ยางหน้านี่สิได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เกินงบผมก็สิหาให้ครับ ผู้ใดมาจากช่อง YouTube นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ เกินงบผมก็จะหาให้นะครับ นี่มีซีลรั่วซื่อๆ ครับ เนี่ย มีซีลรั่วซื่อๆ นะ เดี๋ยวช่างเพิ่นจัดการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนหยังให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่นแต่งความเด้นะครับ มีหม่องวางความ วางของวางลำโพงก็ได้นะครับผม อยู่ทึ่งเอาออกก็ได้หรือจะเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้เพิ่นแต่งมาอย่างดีแล้วนะครับ ซีลรั่ว ซีลรั่วสองข้างนะครับ จะได้เบิ่งให้ทั้งสองข้าง คานหน้าหลวมบ่หรือจั่งใด เบิ่งให้อีกนะครับผม นี่เพิ่นพันฮอดพวงมาลัยมานะครับ ของแท้นะ เบาะก็ยังดีๆ อยู่นี่นะครับ หลังคาก็บ่แตกนะครับ สำหรับคันนี้นะ คันมีแตกผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ถ้าหลังคาแตกนะ ยางหลังใช้ได้อีกโดนครับ ยางหลังสวยใช้ได้อีกโดน เดี๋ยวผมพยายามหาทางเข้าให้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหลังให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย่างอ้อมไปนะครับ ย่างอ้อมเอา M62 ครับ สองคันนี่ละ งามอยู่นะครับ สภาพใหม่กว่าหมู่แล้วล่ะ ดาวน์กะ 90,000 กับ 100,000 นะครับ นี่มีทางเข้าอยู่ รถหลายพี่น้อง มาจอดติดกัน อันนี้รถ 600 ชั่วโมงนะครับ รถ 600 ชั่วโมง นี่ท้ายเดิมๆ จังซี่ละนะครับ เพิ่นเอาไปลงนานำนะครับ ลงนานำก็ได้เด้นะ น้ำหนักตัวมันบ่หลายนะครับ มันเบากว่า 49 แรงอยู่ อุปกรณ์ใส่นำกันกับ MU49 นะครับ สำหรับ M62 นะ อันนี้ 1,600 ชั่วโมงนะครับ คือกันนั่นแหละนะครับ นี่กะบ่ค่อยเป็นหยังหรอกครับ ท้ายมันแข็งอยู่นะครับ ทนนะ สำหรับรุ่น M นะครับ ตัวนี้แค่ 1,600 ชั่วโมง กะบ่ทันหลาย ป้ายอุดรครับ ขนาดป้ายบ่ยังแล้วนะครับ หลังคาก็สิได้เปลี่ยนใหม่ มันอาจสิไปขี่ส้นต้นกกไม้ก็ได้เนาะ อาจสิไปขี่หากกไม้หลังคาแตกไปจั่งซั้นนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าข้างล่างมันก็ยังดีๆ อยู่ บ่มีฮอยอิหยังนะครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะครับเด้อ 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แอดไลน์ก็ได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ครับ จับจองกันได้เลยนะครับผม โทรสอบถามจับจองกันได้เลยนะครับ จองทางไลน์ทางเฟซก็ได้ เฟซบุ๊กกับเซลแมนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็คอมเมนต์กันเข้ามา โทรมาสอบถามเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตัวใดโปรโมชั่นดีนะครับ ตัวใดน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ